สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาต่อกันด้วย Google Form นะครับ แต่ว่าสำหรับคราวนี้เนี่ยเราจะไม่ใช้ Google Form นะฮะเราจะใช้ตัวแอปพลิเคชัน เพื่อช่วยในการกรอกแบบฟอร์ม หรือสร้างแบบฟอร์มของเรานะครับ เราจะมาที่ Play Store ก่อนนะครับ ไปที่ Google Form App นะครับ แล้วก็มาที่เลือกที่ตัวนี้นะครับ Form App นะฮะ Form App ตัวนี้ผมได้ติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ติดตั้งก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ โอเค อันนี้ผมติดตั้งเสร็จแล้วนะฮะไอคอนก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ Form App ตัวนี้นะครับ เราก็เข้าไปที่ Form App เลยนะฮะเราก็มากดเครื่องหมายบวกสร้างฟอร์มนะครับ create new form นะฮะเขาก็จะมีตัวเทมเพลตให้เรานะครับ contact form customer feedback customer satisfaction เออ employee นะครับ certification general job application suggestion form เออค่าคำถาม เราจะใช้ตัว suggestion form นะฮะ เป็นเอามาทำฟอร์มสำหรับความพึงพอใจของลูกค้า ซึ่งจะมีคำถามอยู่ สาม คำถามนะครับ เราจะไม่ใช้ตัว ตัวนี้นะฮะ จริงๆ ตัวนี้เขาก็มีให้ feedback form กับ satisfaction แต่ว่าตัวนี้มันแปดคำถาม ตัวนี้ ห้าคำถามเราคำถามมันเยอะเกินไปนะฮะ เราจะใช้คำถามสั้นๆ เพื่อที่ว่าลูกค้าน่าจะสามารถกรอกได้อย่างสะดวก ก็คลิกเข้ามาที่ suggestion นะครับ แล้วก็แก้ชื่อฟอร์มเป็นเออแบบสอบถามอุ้ยเอามาฮะ แบบแบบสอบถามความพอใจในตัวสินค้า นะครับ Description เราไม่เอาเราก็ลบไป เราจะระบุว่า ยินดี รับฟัง ข้อเสนอ แนะ นะครับ ชื่อนะฮะเราก็ แค่เป็นชื่อ นะครับ short answer อันนี้ก็เหมือนกับคราวที่แล้วนะฮะที่ เราได้ทำไปเป็นฟอร์มธรรมดานะครับ อีเมลนะครับ Your suggestion เราก็ แค่เป็น ข้อ เสนอแนะ นะครับข้อเสนอแนะ อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องระบุก็ได้นะครับ โอเคเราจะมีชื่อมีอีเมลนะฮะ ที่ต้องระบุข้อเสนอแนะไม่จำเป็นเราจะเพิ่มอีกอันหนึ่งก็คือ เป็น multiple choice นะครับ ว่าความพอใจ ในสินค้า นะครับ โอเค อืม ความพอใจในสินค้า แล้วก็ add option เข้าไปก็คือพอใจ แล้วก็ไม่ ชอบนะครับ หรือไม่พอใจ โอเคแล้วก็จะได้ สี่ แบบสอบถามวันนี้ก็ ต้องระบุเพราะว่า เราก็อยากทราบ feedback จากลูกค้านะครับ เราที่มาเมนูที่ Preview นะครับ นี่ Preview นะครับ ก็ทำแบบสอบถามก็จะระบุชื่อลงไปนะครับ อีเมล ข้อเสนอแนะความพึงพอใจชื่อนะฮะ ชยุทธนาย ชยุทธ พงศ์นะครับ อีเมล สิบสอง สีนะครับ Gmail ข้อเสนอแนะยังไม่มี ยัง เดี๋ยวนะ ข้อเสนอแนะ ยังไม่มี นะครับ ความพอใจก็บอกว่าพอใจมาก Submit โอเค นะครับ ตรงนี้สามารถจะเลือกธีมได้นะครับ ก็เป็นธีมต่างๆ โทนสีต่างๆนะฮะ เราก็สามารถที่จะเลือกธีมได้นะครับ แต่ผมไม่เลือกนะครับ แล้วก็มาที่ setting นะฮะ ก็คือ มีโลโก้เราก็ใส่โลโก้เข้าไปนะครับ Welcome page ก็คือ สวัสดีนะครับ Start button ก็คือเราต้องใส่คำว่า เริ่ม ต้นนะครับ เริ่มต้นนะครับ ก็คือสามารถตอบได้ครั้งเดียวไหมนะฮะ ถ้าตอบได้ครั้งเดียวไม่ต้องติ๊กนะครับ ก็โชว์ผลสรุปไหมนะฮะ โชว์ผลผลรวมก็น่าจะแสดงนะครับคำถาม โชว์ question number ไหมนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เริ่มต้นนะฮะ โอเคใช้ได้ เมื่อเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราต้องการจะแก้ไขนะครับ เราก็มาคลิกที่ Builder แต่ถ้าเราคิดว่า ฟอร์มนี้เราเสร็จสมบูรณ์เราก็กด Submit นะครับ ปุ๊บนะฮะ นี่จะเป็นฟอร์มลิงก์ เออเราจะ Copy form link นะครับ เราจะ Copy ไว้ คราวที่แล้วเนี่ยเราไปแปะไว้ใน Facebook นะครับ คราวนี้เราจะลองมาสมมุติว่าเราจะส่งผ่าน ไลน์ นะฮะ ส่งผ่าน ไลน์ ดูนะครับ ข้อความให้ลูกค้าเนี่ยมากรอกที่ฟอร์มจาก ไลน์ นะครับ สมมุติว่า ลูกค้าคือคนนี้ปุ๊บ นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ วางเข้าไปปุ๊บ นะครับ ลูกค้าเขาก็จะเห็นฟอร์มนี้นะครับ เขาคลิกมา ก็สามารถที่จะเข้ามาทำแบบสอบถามไปได้นะครับ โอเค คราวนี้เรา อ่าคราวนี้เรามาดู ที่หน้าฟอร์มอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะปิดหน้าฟอร์มไปนะครับ สมมุติว่าเราต้องการจะแก้ไขฟอร์ม แบบสอบถามนะครับ ต้องการจะเปลี่ยนโลโก้เราก็มาคลิกที่ฟอร์มแอป นะครับ มันก็จะมีตัวนี้ขึ้นมา ตัวนี้นะครับ นี่ก็ยังไม่มี view response นะครับ ถ้ามี view response ก็จะมีคนตอบแบบสอบถามเนี่ยเขาก็จะมาขึ้นมานับจำนวนตรงนี้นะครับ ก็ใช้งานไม่ยากนะครับ ก็ลองศึกษาดู แล้วก็จะตัวแอปตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัว option ให้มากมายนะครับ เป็นตัว tool ในการสร้างฟอร์มนะฮะ เยอะแยะไปหมด ก็เรียกว่ามีหลายหลากหลายรูปรูปแบบมากนะครับ เราสามารถที่จะเลือกมาแล้วก็มาแก้ไขก็ปรับให้ตรงกับงานของเราได้นะครับ ผมก็ใช้ฟอร์มแอปนี้พอสมควรนะครับ เพื่อบางทีก็สะดวกเราไม่ต้องมานั่งเริ่มสร้างเองเหมือนคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วจะสร้างเอง มันก็จะเหมาะกับงานบางประเภทนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เราจะใช้ฟอร์มแอปซึ่งก็เขาจะมี pattern ต่างๆ รูปแบบต่างๆ ให้เราได้เลือกใช้ เราก็สามารถที่จะเลือกให้ตรงกับงานของเราได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอ่อถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์หรือชอบนะครับ ก็กรุณากด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงาน แล้วก็ในการสร้างคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ